นะครับทีนี้บางคนเนี่ยจะเป็นห่วงในจุดนี้ซะมากกว่าก็คือว่าพอมันต้องใช้ผ่านแอปเป๋าตัง
อืม
ก็เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะจะคนละครึ่งหรืออะไรก็ตามอย่างที่พี่น้องประชาชนส่งเสียงมาจะมีกลุ่มของผู้เปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุที่เขาเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี
อ่า หรือไม่ถนัดใช้ไม่ค่อยเก่งอืม
ใช่ใช้ไม่เป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าโครงการนี้เนี่ยเขาตั้งใจว่าจะเริ่มพฤษภาคมปีหน้าเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ยังมีเวลาอยู่ใช่ทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาก็เลยเตรียมแล้วที่จะลงพื้นที่ไปให้ความรู้ประชาชนเรื่องของการใช้แอปเป๋าตังก่อนที่จะได้รับเงินดิจิทัลตรงนี้มาโดยเฉพาะจะเน้นไปที่กลุ่มเปราะบางแล้วก็ผู้สูงอายุเพราะว่าเป็นห่วงว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยจะถูกมิจฉาชีพหรือว่าผู้ไม่หวังดีมาเอาเปรียบมาหลอกโอนเงินครับ
ยังมีเวลาอยู่
ทางด้านนางสาวธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังปฏิบัติราชการประจำรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะจัดกิจกรรมไปตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเลยนะครับโดยจะมีธนาคารของรัฐเนี่ยมาร่วมด้วยโดยเฉพาะธนาคารกรุงไทยที่มีแอปเป๋าตังอยู่นะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีประชาชนมีแอปเป๋าตังอยู่ประมาณ40ล้านคนแต่มันก็ยังมีอีกเยอะนะหลายสิบล้านคนที่เขาก็ยังไม่มีเป๋าตังอยู่ดังนั้นธนาคารกรุงไทยก็ต้องเข้ามาร่วมให้ความรู้เรื่องวิธีการโหลดแอปเป๋าตังมาเรื่องการใช้แอปนี้มันต้องทำยังไงบ้างก็อยากจะเน้นไปที่กลุ่มเปราะบางและกลุ่มผู้สูงอายุเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นห่วงว่ากลุ่มเหล่านี้นะเดี๋ยวพอเขาได้แต่เขาทำไม่เป็นเขาก็ต้องไปขอให้คนมาช่วยแล้วคนเหล่านั้นน่ะเมื่อก่อนเราก็เห็นใช่ไหมตอนคนละครึ่งตอนอะไรเขาโดนหลอก
อืม อ่า
โดนเอาเปรียบเอาสิทธิ์ตรงนี้ไปเนี่ยนะส่วนร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการในปีหน้าฝั่งร้านค้าเองก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับแอปเป๋าตังค์นะฮะ แล้วร้านค้าหลายๆร้านเนี่ยครั้งที่ผ่านมาก็เป็นก็คือบางร้านไม่เข้าร่วมนะเพราะกังวลว่าเดี๋ยวจะโดนสรรพากรมาเก็บภาษีเขาบอกว่าเรื่องนี้ก็จำเป็นเหมือนกันที่กระทรวงการคลังจะต้องเตรียมพร้อมในการไปให้ความรู้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ย้อนหลัง